คนนี่คือ อาหารหลักของฉัน อาหารหลักนะ ต้มแซ่บทุกคนอยากกินก็เลยซื้อมาต้มแซ่บหกสิบบาท เป็นตาแซ่บมาก มีหอยดอง หอยดองก็อยากกิน วันนี้มาสำเนียงสุพรรณ แล้วก็ มีข้าวเปล่า มีลูกชิ้น ลูกชิ้นซื้อมาหกสิบบาทก็น่ากินอยู่ โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยว ลูกชิ้น มีของหวานเป็นลอดช่องวันนี้นะคะ คืออยากกินลอดช่องหน่อยกะทิ ฝ่ายกันของครัวปลาหนึ่งตัว วันนี้ได้ตัวเล็ก ไปไม่ทันได้ตัวเล็ก นักเก็ต แล้วก็ไก่ต้มไก่ต้มสามชิ้น นี่คือดินเนอร์ของเราทุกคน วันนี้